สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยพามาดูตาลที่เพาะไว้นะคะ ดูดิ แตกใบสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปลงดิน จะปลูกตาลคู่นะคะ ก็คือปลูกสองต้นหน้าประตูบ้าน พี่ต้อยจะไปปลูกที่อุตรดิตถ์นะคะ พี่ต้อยจะไปทำเกษตรที่อุตรดิตถ์คือออนไลน์ด้วยอะค่ะ ไปออนไลน์ที่บ้านเกิดนะคะ เพราะออนไลน์สามารถทำได้ทั่วประเทศไทย เราก็ไปออนไลน์ที่บ้านผืนนาที่แม่แม่สมบัติแม่ที่แม่ยกให้เราก็จะปลูกบ้านนะคะ แล้วก็ทำเกษตรพอเพียง แล้วก็ออนไลน์อินชัวร์นะคะ นี่ค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูตาลที่เพาะไว้ งามแล้วค่ะ แต่ตาลต้นเดี่ยวไม่สวยนะคะ ต้องปลูกคู่นะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยพามาดูอีกต้นหนึ่งกำลังงอกค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้กำลังงอกนะคะ แต่ใบเขายังไม่ขึ้น เขายังไม่ตั้งนะเนี่ย พี่ต้อยก็รอให้อยู่ รอให้ใบตั้งขึ้นมา ยังไม่ตั้งนะคะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวใบตรงแบบสวยแบบต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ โยนกระดินก็มีนะคะ กระดินก็มีขึ้นนะ แต่ว่ามัน มันไม่ถอนไม่ได้ นี่ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูต้นตาลนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ พอไว้แตกใบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตาลโตนดนะคะ ตาลนี่ถามว่าประโยชน์เขาเยอะไหมเยอะนะคะ ลูกตาลก็ทำขนมนะคะ ใบตาลนี้ก็มีประโยชน์นะ มุงหลังคาก็ได้ ทำได้หลายอย่าง ต้นตาลไม้นี่ก็ทำสากนะคะ ทำพกทำสากได้นะคะ หายากนะ อยู่เนี้ย ตาลหายาก แล้วส่วนลูกตาลนี่ตาลอ่อนก็กินอร่อยนะคะ ตาลสุกก็ทำขนม ส่วน เอ่อ เอ่อ ไอ้อะไรนะ พี่ต้อยจะบอกว่าน้ำคอตาลนะคะ ที่ยอดตาลนะก็ ก็น้ำตาลก็ทำน้ำตาลได้ นี่นะคะ ได้สองต้นเลยนะคะ พามาดูนะคะ สองต้นเลย เพราะไว้จะไปปลูกที่อุตรดิตถ์นะคะ โอเคนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะ ไทยชนะอยู่แล้วค่ะ โอเค thank you for watching please come again bye ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก นี่ สวยเลยค่ะ กำลังสวยเลย ต้นกำลังงาม เดี๋ยวไปลง โควิดหายอะค่ะ จะไปลงที่อุตรดิตถ์ ต้นนี้ก็ใบไม่ตรงสักที นี่ค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้นมันจะแยกกันเนี่ย บาย สวัสดีค่ะ